สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็น day two นะคะของ challenge fifteen days ใช่ไหมสิบห้าวันใช่ไหม <laughs> No ยี่สิบเอ็ด วันสิเอ่อ twenty twenty-one days อ่ะผิดละผิดละ <laughs> ไปติดตามกันเลยค่ะว่าคลิปที่สองเนี่ยมีอะไรบ้าง ไม่ยากไม่ง่ายนะ ก็จะเป็นต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ แต่ก็มา ไปทำกันเลยจ้ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันที่สองแล้วค่ะ โอ้โห เป็นยังไงบ้าง เมื่อวานนี้มีใครปวดเนื้อปวดตัวกันบ้างเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ นั่งนะคะ นั่งทับส้นเท้า ถ้าคนไหนไม่ถนัดเนี่ย นั่งขัดสมาธิแบบไม่ต้องซ้อนเข่าก็ได้นะคะ เลือกเอาแบบที่เราถนัดนะคะ หงายฝ่ามือขึ้นมากำแล้วก็ขยับขึ้นลงเลยค่ะ ช้าๆนะคะ อ่า สักห้าครั้งแล้วก็คว่ำฝ่ามือลงนะคะ แล้วก็ขยับข้อมือเหมือนเดิม แล้วค่อยๆนะคะ เริ่มจากหมุนข้อมือเข้าก่อนค่ะ แล้วค่อยๆหมุนออกนะคะ จากนั้นสะบัดสะบัดเลยค่ะ ว้าย สะบัดสะบัดเลย สะบัดค่ะ สะบัด สะบัดแรงๆนะคะ ไม่ต้องแรงมากหรอก แต่เอาให้รู้สึกว่าข้อมือขยับขยับนิดนึงนะคะ อ่า ปรับท่านั่งให้ดีนิดนึงนะคะ มืออยู่ข้างลำตัวค่ะ หายใจเข้ายกไหล่ขึ้นค่ะ หายใจออกกระแทกไหล่ลงมา หายใจเข้ายกไหล่ค่ะ หายใจออกกระแทกไหล่ลงมานะคะ ครั้งสุดท้ายค่ะ หายใจเข้ายก หายใจออกกระแทกไหล่ลงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ค่อยๆเอามือแตะที่ไหล่ค่ะ หมุนหัวไหล่ช้าๆนะคะ หมุนไปด้านหลังก่อนนะคะ เวลานั่งก็ปรับหลังให้ตรงนิดนึงนะคะ แล้วค่อยๆหมุนมาด้านขวาค่ะ เออ มาด้านหน้าค่ะ ด้านขวาอะไรล่ะ โอ้ พูดผิดทุกคลิปเลย นะคะ หมุนกลับมาด้านหน้า อ่า แล้วก็ค่อยๆคลายนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ตั้งเข่าขึ้นมาเลยค่ะ ตั้งเข่าซ้ายนะคะ ยืดขาด้านขวาออกไปด้านข้างแบบนี้นะคะ อ่า ทรงตัวให้ดีนะคะ หายใจเข้าวาดแขนซ้ายขึ้นมาชิดหูเลยค่ะ หายใจออกค่อยๆเอียงตัวลงไปด้านขวานะคะ มือขวาเนี่ยค่อยๆไต่ขาด้านล่างไปเรื่อยๆนะคะ คนไหนไหวบิดลำตัวแล้วมองด้านบนนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ หายใจเข้าใช้กำลังหน้าท้องยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกวาดแขนลงค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจเข้านะคะ ค่อยๆค่ะ วาดแขนด้านขวาขึ้นมาค่ะ หายใจออกค่อยๆค่ะ ใช้มือไต่ลงไปนะคะ เอียงตัวไปให้มีความรู้สึกว่ามันตึงที่สีข้างของเรานะคะ สีข้างลำตัวตรงนี้เนาะ หายใจนะคะ ยกตัวขึ้นหายใจเข้าค่ะ หายใจออกวาดแขนลง อ่า ดีมากเลยค่ะ เปลี่ยนข้างเลยนะคะ ตั้งเข่าขวายืดขาด้านซ้ายออกไปนะคะ วางปลายเท้าลงนะคะ ทรงตัวให้ดีหลังตรงนะคะ ผ่อนคลายหัวไหล่ค่ะ หายใจเข้าวาดแขนด้านขวาขึ้นมาชิดหูเลยค่ะ หายใจออกค่อยๆเดินนะคะ เดินแขนลงไป เอียงตัวไปทางด้านซ้ายค่ะ ถ้าไหวก็บิดลำตัวแล้วมองขึ้นด้านบนนะคะ จะรู้สึกตึงๆตรงนี้นะคะ หายใจเข้าออกลึกๆเลยค่ะ เฟิร์มท้องไว้ด้วย กลับตรงกลางหายใจเข้า หายใจออกวาดแขนลงค่ะ ครั้งหนึ่งนะคะ ตั้งท่าให้ดีนะคะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นมาค่ะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆเอียงตัวไปค่ะ ตึงตรงไหนแล้วหยุดเลยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ แต่ละคนเนี่ยความตึงจะไม่เท่ากันนะคะ แล้วค่อยๆหายใจเข้าออกลึกๆ ยกตัวขึ้นกลับตรงกลางค่ะ หายใจออก ลดแขนลงนะคะ เก็บเท้าเข้ามานะคะ ลาลาจะหันข้างให้เพื่อนๆดูนะคะ ทีนี้เราก็ไปหาท่า แคทคาวนะคะ วางปลายเท้าราบลงค่ะ มือกางออกนะคะ ข้อมืออยู่ใต้ไหล่หายใจเข้าแอนหลังลงมายกก้นขึ้นสู่เงยหน้าค่ะ หายใจออกมือกดพื้น เขม่วท้องโก่งหลังขึ้นให้สูงนะคะ ปล่อยศีรษะสบายๆนะคะ หัวเข่าเนี่ยความกว้างประมาณสะโพกนะคะ หายใจเข้าค่ะ แอนหลังลง ยืดอกเงยหน้าขึ้นมือกดพื้น ไหล่จะห่างหูนะคะ หายใจออกเขม่วท้องโก่งหลังขึ้นมาให้สูงเลยค่ะ ดึงสะดือลงไป ท่านี้จะช่วยเรื่องปวดหลังนะคะ หายใจเข้าค่ะ แอนอกเงยหน้าขึ้น ทำแล้วหลังจะรู้สึกสบายนะคะ หายใจออกเขม่วท้องโก่งหลังขึ้นมาปล่อยศีรษะสบายๆ หายใจเข้าค่ะ แอนอกเงยหน้าขึ้นนะคะ หายใจออกค่ะ มือกดพื้นเขม่าท้องโกงหลังขึ้นมาให้สูงเลยค่ะ ปล่อยศีรษะลงไปนะคะ วางปลายเท้านะคะ ชิดกันเข่าขยับแยกออกนิดนึง หมอบเป็นท่าเด็กเลยค่ะ Child Pose ปล่อยหัวไหล่นะคะ ผ่อนคลายหลังล่าง สบายๆ หายใจนะคะ หายใจเข้าไปตรงที่มันปวด มันเมื่อย มันตึง ส่งลมหายใจไปตรงที่หลังล่างของเราด้วย แล้วค่อยๆปรับตัวลุกขึ้นนั่งนะคะ ช้าๆ ไม่ต้องรีบนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ เราจะตั้งท่าเหมือนเดิมเลยค่ะ วางปลายเท้าราบ เขาเรียกว่าท่า Table Top เหมือนเราทำท่า Cat Cow เมื่อกี้เลย แต่เราจะยกขาด้านขวาเหยียดไปด้านหลังนะคะ มือกดพื้นเนี่ย เก็บหน้าท้องด้วยนะคะ ข้อมือจะอยู่ใต้ไหล่ จิกปลายเท้าซ้ายได้ ถ้าไม่ถนัดก็วางปลายเท้าราบไปนะคะ แล้วแต่นะคะ ให้ออปชันเลือก แล้วยกขาด้านขวาขึ้นค่ะ ให้สูงเท่าประมาณสะโพกพอนะคะ แล้วเตะขึ้นไปค่ะ หนึ่ง สอง เฟิร์มท้องนะคะ สาม ยกกระชับก้นนะคะ สี่ ห้า วางเข่าลงค่ะ ท่านี้นะคะ จะเพิ่มความแข็งแรงของหน้าท้อง หน้าท้องแข็งแรงหลังก็จะไม่ปวดนะคะ ถอยขาซ้ายไปค่ะ ทรงตัวดีแล้วยกขาขึ้นมาให้เท่าระดับสะโพกเรายกขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง หายใจค่ะ สาม สี่ และห้า ดีมากค่ะ วางเข่าลงนะคะ อ้าว ชายโพสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำไมเราจะต้องออกหน้าท้องนะคะ กล้ามเนื้อหน้าท้องให้แข็งแรง เพราะว่ามันจะต้องช่วย support กับกระดูกหลังของเรานะคะ สองแพ็คนี้เนี่ยกล้ามเนื้อหน้าท้องกับหลังเนี่ย ถ้าเขาแข็งแรงแล้วเนี่ยมันก็จะประคับประคองทำให้เราไม่ปวดหลังนะคะ ลาล่าก็จะใส่ท่าเพิ่มให้ด้วยเนาะ อ้าว ทีนี้นะคะ ค่อยๆนะคะ ปรับตัวนอนคว่ำเลยค่ะ วางหน้าผากลงที่พื้นนะคะ วางปลายเท้าราบประมาณสะโพก มือกดพื้นระดับอกของเรานะคะ ศอกหนีบชิด เงยหน้าขึ้นช้าๆค่ะ หายใจเข้าค่ะ โคบรา นะคะ ไม่ต้องเหยียดแขนสุดนิดเดียวพอค่ะ ครึ่งเดียว หายใจออกค่อยๆลดหน้าผากลงช้าๆค่ะ ยังอยู่ที่ท่าขยับเขยื้อนด้านหลังนะคะ หลังของเรากล้ามเนื้อหลังของเราคนไหนนั่งนานๆยืนนานๆนะคะ หายใจเข้ามือกดพื้นค่ะ ยกหน้าอกนะคะ ลอยขึ้นมานิดนึง ศอกงอไว้หนีบข้างเข้าหาลำตัวนะคะ หายใจออกวางศีรษะลงไปค่ะ วางหน้าผากลง ครั้งสุดท้ายค่ะ หายใจเข้านะคะ ยกอกขึ้น ถ้าไหวเหยียดแขนขึ้น ให้ยาวยืดกว่าเดิมนะคะ เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย ยกสะโพกนะคะ แล้วค่อยๆค่ะ จิกเท้า ยกเข่าขึ้นมา downward facing dog พยายามดันช่วงหลังเนี่ย ไปด้านขาของเรา ไปด้านต้นขานะคะ เหมือนเราเอาหน้าอกเนี่ย ดันไปหาต้นขาของเรานะคะ หลังจะได้เหยียดยืดนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆ วางเข่าลงค่ะ หมอบเป็นชายโพสอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้จะขอเน้นท่าหลังหน่อยนะคะ นั่งนานๆนะคะ ยืนนานๆเนี่ยช่วยได้เลย พวกที่เป็นนักวิ่งก็ช่วยได้นะคะ หลังก็จะต้องแข็งแรงนะคะ บางทีแรงกระแทกก็ทำให้เราหลังแข็งหลังตึงได้นะ วิ่งบ่อยๆนะคะ ขาตึงหลังก็ตึงนะคะ อ่า ค่อยๆยกตัวขึ้นมาช้าๆเลยค่ะ อ้าว ทีนี้นะคะ ปรับท่านั่งใหม่นิดนึงนะคะเพื่อนๆ นั่ง cross leg นะคะ หรือว่านั่งขัดสมาธิแบบไม่ต้องขัดขาก็ได้นะคะ แล้วยืดขาด้านขวาออกมาข้างๆนะคะ เอาเท่าที่ไหว ปรับท่านั่งให้หลังตรง ท้องเฟิร์มไว้นะคะ ทุกครั้งท่านั่งเนี่ย ให้ปรับหลังให้ตรงนิดนึงนะคะ มือขวาจับที่เข่าด้านซ้ายค่ะ หายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้นมาค่ะ หายใจออกเอียงตัวไปด้านขวานะคะ อ่า จะรู้สึกตึงนิดนึงนะคะ วันนี้จะเน้นหลังตั้งแต่ข้างหลังหลังและหน้าท้องเนี่ย แพ็คตรงนี้จะต้องให้ความสำคัญกันนิดนึงนะคะ หายใจเข้าไปลึกๆยาวๆ คนไหนไหวก็มองขึ้นด้านบนค่ะ เฟิร์มหน้าท้องนะคะ หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกลดมือลงจ้า เปลี่ยนข้างนะคะ ยืดขาด้านซ้ายออกมา พับขาขวานะคะ นั่งหลังตรงเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้นะคะ เอามือซ้ายจับที่หัวเข่าด้านขวาเลยค่ะ มือขวาวาดขึ้นไปด้านบน หายใจเข้าค่ะ ยกแขนขึ้นมา หายใจออกเอียงตัวลงไปด้านซ้ายค่ะ ค้างท่าแล้วหายใจเลย คนไหนไหวปรับตัวบิดนิดนึง บิดขึ้นไปค่ะ มองขึ้นไปนะคะ อ่า ค้างท่าไว้นะคะ หายใจนะ ลึกๆยาวๆค่ะ หายใจเข้ากลับตรงกลางค่ะ หายใจออก ลดแขนลงนะคะ ทีนี้นะคะ ปรับขายืดมาด้านหน้าเลยค่ะ หายใจเข้าวาดแขนสองข้างขึ้นไปพนมมือค่ะ หายใจออก วาดแขนลงมาจับตรงไหนได้จับนะคะ จะจับเท้าหรือจับหน้าแข้งตรงไหนก็ได้คนไหนมีโยคะสแตรปหรือเชือกเนคไทผ้าพันคอเอามาคล้องขาเลยค่ะ แล้วเขม่วท้องนะคะ ก้มตัวลงมานะคะ เพื่อนๆค้างท่าหายใจเข้าออกเลยนะคะ พอดีลาล่ามีตัวป่วนมานิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่อยๆปรับตัวลึกขึ้นมานะคะ ช้าๆ นั่งขัดสมาธิค่ะ หายใจเข้านะคะ ค่อยๆหันหน้าไปด้านขวาค่ะ หันกลับตรงกลาง หันหน้าไปด้านซ้ายค่ะ หันกลับตรงกลางค่ะ แล้วค่อยๆก้มหน้าลงช้าๆนะคะ ให้มีความรู้สึกว่าที่หลังคอเนี่ยตึงนิดนึงนะ แล้วค่อยๆค่ะ เงยหน้าขึ้นช้าๆนะคะ กลับตรงกลางค่ะ อ่า แล้วก็นั่งนะคะ หลับตาไว้เลยค่ะ ปล่อยใจให้ว่างนะคะ หายใจเข้าออกให้เป็นปกตินะคะ พนมมือขึ้นที่กลางอกนะคะ ให้ขอบคุณตัวเองด้วยนะคะ ที่สละเวลามาฝึกโยคะกับลาล่าในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นามัสเตค่ะ โอ้ยจะจบแล้วก็มีตัวป่วนนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ วันนี้ แล้วเดี๋ยวเจอกับลาล่าได้ใหม่นะคะ
โยคะอยู่เนี่ยโยคะอยู่
ใน day three วันที่สามค่ะ
โยคะอยู่เข้าใจไหม โยคะอยู่เนี่ย อัดวิดีโอด้วย
ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
คืออะไร อยากออกกล้องใช่ไหมอ้าวหันไปยิ้ม
ไปก่อนค่ะ
หันไปยิ้มเดี๋ยวนี้อ่าอ่าอ่ารู้ละรู้ละอยากออกกล้องอ่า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 
เพื่อนๆอย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe ให้ลาล่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อยากออกกล้องมากเลยครับ ผมอยากออกกล้องครับ Upward facing dog.